มาเจอร้านขายเทปมือสองร้านหนึ่งกลางโต๊ะเล็ก ๆ อยู่
อืม
เทปมือสองพี่ราคาแบบพันสองพันเทปเก่าๆอะไรเงี้ยฮะติดป้ายรับสมัครพนักงาน
อา อืม
คนขายหน้าร้าน
อือฮึ
ผมก็ไปสมัคร คุยไปคุยมาเนี่ยเขาคือพี่แฮงค์แฮงค์โอเวอร์ อดีตมือขวาพี่ป๋อง ผมก็ได้รู้จักกับเขาแล้วก็ไปเป็นลูกมือเขาในการขายเทป
อืม
ก็ได้รู้จักกับพี่แฮงค์แต่วันนั้น ทุกวันหน้าที่ผมคือตื่นมาขายเทป
จุดเริ่มต้นแล้วอันนี้ อา
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นแล้ว
ใช่ ตื่นมาขายเทปตื่นมาขายเทป ผมทำอย่างนั้นจนได้ไปกินไปนอนอยู่บ้านพี่แฮงค์อยู่คอนโดเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาส ได้รับโอกาสที่ที่ดีแหละมั้งพี่ พี่แฮงค์นั้นบอกว่าเฮ้ยพอดีพี่ป๋องเขากำลังจะเปิดร้านใหม่
อา อา
ซึ่งตอนนั้นเขามีร้านเดอะช็อคอตก
โอ้โฮดัง
และกำลังจะเปิดสาขาสอง
อา ดังมาก ใช่
ก็คือเดอะช็อคคลับพหลโยธินสิบสอง
ตอนนั้น ครับ
ยังไม่มีพนักงานยังไม่มีคน เดี๋ยวกูจะฝากมึงไปทำงาน แต่รอเจอพี่ป๋องก่อนนะ
อืม อือฮึ ๆ
ซึ่งมันใกล้วันฮาโลวีน วันฮาโลวีนวันนั้นเนี่ยที่ผับผับเนี้ยเขาจะเชิญพี่ป๋องมาเป็น guest มาเปิดเพลงมาแซวแขกในร้าน
อืม ครับ
ผมก็ได้ได้รอเจอพี่ป๋องวันนั้น จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาผมจำปีไม่ได้ ช่วงประมาณสักตีหนึ่งพี่ป๋องมา
อืม
มามาที่ร้าน พอแกทำกิจกรรมบนบูธดีเจเสร็จปุ๊บ แกก็ออกมาแล้วพี่แฮงก์ก็แนะนำให้รู้จักกับพี่ป๋องนั่นคือครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่ป๋อง
อา
แล้วพี่แฮงก์ก็ฝากทำงานพี่
อือฮึ
บอกว่าเนี่ยไอเนี่ยมันขยัน
อือฮึ
ฝากไปทำงานที่ร้านใหม่หน่อยซึ่ง
อือฮึ
ร้านใหม่ของแกมันเป็นบ้าน ข้างล่างทำเป็นร้านอาหาร
อา
ข้างบนมันเป็นห้องพัก
ครับ
ผมก็จะได้ไปกินไปอยู่ที่นั่น